สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ Runner Journey Podcast นะครับ ตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะฮะ วันนี้ขออนุญาตนำเรื่องที่ได้ไปคุยกับหมอแอร์นะฮะ เอาเสียงของการพูดคุยสนทนาผ่าน วิดีโอคอลนะฮะ แล้วก็ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเลือกซื้อ treadmill ในช่วงนี้ เรื่องของการกักตัว เรื่องของนักวิ่งที่ต้องดูแลตัวเองยังไงในช่วง โควิด สิบเก้า ช่วง stay home ก็ได้ไอเดียจากทั้ง สิ่งที่หมอแอร์ทำอยู่นะ คือแล้วหมอแอร์เนี่ยเป็นนักวิ่งนักไตรที่เป็นคุณหมอโรคหัวใจแล้วเราก็เลยเคยคุยกันหลายครั้งในหลายๆเรื่องนะฮะ ทั้งเรื่องของการดูแล ความเสี่ยงเรื่องของการ ภาวะหัวใจขาดเลือด เรื่องของการวิ่งยังไงให้พอดีและดีพอ เรื่องของการเลือกซื้อรองเท้า หลายๆอย่างเนี่ยที่เคยคุยกับหมอแอร์ไว้ แน่นอนช่วงวิกฤต สิบเก้า โควิด สิบเก้า สำหรับนักวิ่งควรจะออกไปวิ่งสวนสาธารณะไหม มี ข้อกำหนดยังไง มีวิธีการดูแลตัวเองยังไง ถ้ามี ผ่าน checklist สามข้อนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปฟังหมอแอร์นะหมอผมว่าหมอแอร์ว่ายังไงบ้าง ถ้าผ่าน checklist สามข้อนี้ ก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไร ถ้าจะออกไปวิ่งข้างนอกนะฮะ หรือถ้าอยู่ในบ้านควรจะ วิ่งที่ลู่วิ่งหรือทำ workout แบบง่ายๆ และมันก็นำมาสู่ของการ วิธีเลือกซื้อลู่วิ่งหรือ treadmill นั่นเอง ซึ่งหมอแอร์ก็ก็ ตอนนี้เขาก็นำเข้าเนาะ นำเข้าเป็นตัวแทนจำหน่ายให้กับ ลู่วิ่งก็ลองไปดูที่เอเวอรินสาขาต่างๆเนาะทั้ง ออนไลน์ จริงๆตอนนี้ก็ต้องออนไลน์แหละเอเวอรินช็อปนะเอเวอรินช็อปก็ขายของให้หมอแอร์นิดนึง แล้วก็ขออนุญาตนำ คลิปเสียงนะฮะคลิปเสียงที่เคยคุยกับหมอแอร์ไว้ผ่านวิดีโอคอล นะฮะ ได้ประโยชน์นะแน่นอนได้ประโยชน์ ก็ลองฟังกันดูครับว่า คุยไว้ว่ายังไงบ้างนะฮะแล้วก็ขออนุญาตนะฮะ ส่งต่อผ่านทางคลิปนี้เลยเพื่อ หลายคนอาจจะสงสัยว่า วิกฤตโควิด สิบเก้า วิ่งข้างนอกได้ไหมยังไง treadmill ซื้อยังไงลองไปฟัง วิธีการ จากหมอแอร์กันดูนะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับได้ยินไหมครับพี่หนุ่ม
พร้อม โอเคตอนนี้เรากำลังอยู่กับหมอแอร์แป๊บหนึ่งนะหมอแอร์ครับสวัสดีครับ
ได้ครับ
หมอแอร์อยู่บ้านใช่ไหม
สวัสดีครับ อยู่บ้านครับวันนี้ใช่แล้ว
อ๋อโอเคเป็นไงบ้างสถานการณ์เอ่อโควิด สิบเก้า ในการดูแลตัวเองของตัวหมอแอร์เองกับครอบครัวครับ
ก็ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเอ่อเราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์หลายอย่างเลยนะครับพี่หนุ่ม
ครับผม
จากเดิมที่เราต้องออกออกไปทำงานทำงานออฟฟิศไปทำงานนู่นนี่นั่นเนี่ยก็ก็เปลี่ยนไปหมดเลยกลายเป็นต้อง work from home นะครับน้องๆในทีมก็ work from home ซะเป็นส่วนใหญ่ ก็เฉพาะคนที่จำเป็นจริงๆถึงจะออกไปที่ออฟฟิศเช่นไปทำสต็อกไปดูสต็อกนะครับแต่ว่าอันไหนที่ทำงานแบบ work from home ได้ก็อยู่บ้านไปเลยพักไปเลยครับ
เอเวอลินก็ยังเปิดออนไลน์ถูกไหมฮะออนไลน์ถ้าใครจะซื้อของเอเวอลิน
ใช่ครับเปิด ก็ยังซื้อได้ตลอดทุกช่องทางว่าจะเป็นทาง ไลน์ ทาง Facebook นะครับก็ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเที่ยงคืนเลยตอนนี้
อ่า
เวลาเพิ่มมากขึ้นครับผม
ตอนนี้สินค้าอะไรขายดีสุดน่าจะเป็นลู่วิ่งหรือเปล่าเพราะว่าทุกคนแบบสนใจลู่วิ่งมาก
จริงๆตอนนี้ถ้าเอาที่ขายดีนะครับมันก็มีหลากหลายนะครับพี่หนุ่มเช่นของกระจุกกระจิกเนี่ยขายดีอ่าเช่น
อืม
ที่คาดเอวถุงท้องถุงเท้ารองเท้านะครับแล้วก็ลู่วิ่งก็เป็นตัวที่มาแรงนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนออกไปวิ่งข้างนอกไม่ได้เยอะนะครับก็ต้องซื้อลู่วิ่งมาวิ่งที่บ้านนะครับไม่งั้นเบื่อไม่ได้ออกกำลังกาย
อืม หมอแอ หมอหมอแอร์แนะนำหน่อยว่าถ้าเกิดจะต้องซื้อลู่วิ่งเนี่ยจะต้องมีวิธีเลือกยังไงอันดับแรกที่ต้องเลือก
ครับจริงครับผมจริงๆลู่วิ่งเนี่ยอยู่ที่เราเราจะต้องการลู่วิ่งขนาดไหนเช่นสมมุติว่าถ้าถ้าบางคนดูที่ตัวเราเป็นหลักก่อนนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างต้องต้องอยู่ที่ตัวเราถ้าเราเป็นคนที่วิ่งแบบไม่ได้วิ่งแบบเร็วมาก pace สี่ pace สี่ครึ่งอย่างเงี้ยผมว่าลู่วิ่งแบบ home use ธรรมดาเนี่ยเอาอยู่นะใช้ได้นะครับก็ราคาก็จะถูกลงพวก home use เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระแสตรงใช่ไหมครับเป็น ดี ซี direct current ใช่ไหมครับพวกกระแสตรงเนี่ยเขาเรียกว่าพลังในการขับเคลื่อนมอเตอร์หรือความเร่งในการขับเคลื่อนมันก็จะน้อยหน่อยมันก็ไม่ได้เยอะไม่ได้ทันใจมากนะครับ
อ่า สักสองม้าอะไรเงี้ยได้ไหมสองแรงม้า
สองม้าสองม้าครึ่งเงี้ยได้คือแรงม้ามันก็ไม่สำคัญบางทีมันอยู่ที่ตัวมอเตอร์เนี่ยมันทำงานได้มีความเร่งมากขนาดไหนสมมติว่า
ได้ อ๋อ
พี่หนุ่มบอกว่าวันนี้พี่หนุ่มจะซ้อมเร็วซ้อม interval ใช่ไหมครับก็จะมีวิ่ง
ครับ
pace หกครึ่งสลับ pace สี่ครึ่งตอนที่กด pace สี่ครึ่งอย่างเงี้ยถ้าเป็นพวก commercial หรือว่าเป็นพวกกระแสกระแสตรง direct current เนี่ยมันจะมีความหนืดมันจะมีความหนืดในการค่อยๆเร่งไปถึง pace สี่ครึ่งแล้วเวลาวิ่งมันก็จะวืดขามันก็จะวืดมันเขาเรียกว่ามันมันไม่เหมือนวิ่งถนนจริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกกลุ่มที่เป็น alternate current หรือว่า เอ ซี ที่เป็นพวก commercial ครับที่ตัวแพงๆเลยอ่ะ แปดหมื่น เก้าหมื่น แสนนึงขึ้นเนี่ยพวกนี้มันเร่งมันเร็วมากแล้วก็กำลังที่ได้ก็ดีแล้วก็เวลาวิ่งเนี่ยมันก็เต็มเท้าไม่วืดนะครับมันก็อยู่ที่เราว่าวิ่งสไตล์ไหนถ้าเกิดว่าเราวิ่งแบบ interval แรงๆมันๆผมว่าบางทีพวก home use แบบ direct current อาจจะเอาไม่อยู่
อ
หรือว่าถ้าเราวิ่งแบบโหซ้อมยาวๆสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงสงสัยจะพังเร็วจะไม่ได้ก็ต้องใช้แบบเอ่อ
ืม
alternate current หรือว่ากระแสกระแสสลับแล้วก็เป็น commercial use ไปครับ
ก็ดูดูสไตล์การซ้อมการวิ่งแล้วก็ดูงบประมาณด้วยถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็สำคัญสุดคือรับประกัน
ครับ
รับประกันยังไงใช่ไหมครับเพราะเพราะว่าลู่วิ่งเนี่ยจะเห็นว่ามีหลายราคามากเลยตอนนี้ผมไปเห็นมาตั้งแต่แบบหลักหมื่นก็มีนะหมื่นกว่าก็มีนะครับถึงไปยังสองแสนกว่านะครับ
อืม ครับ
การรับประกันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าถ้าลู่วิ่งเสียแล้วไม่มีประกันจบเลยนะครับและถ้ามีรับประกันจริงเนี่ยต้องไปดูรายละเอียดด้วยนะครับว่าเขารับประกันแบบไหน
อืม
นะครับอย่างถ้าดีหน่อยเนี่ยก็จะเป็น on site service คือหมายถึงว่าเสียปุ๊บเข้ามาทำให้ถึงที่มาทำให้ถึงบ้านเลยนะครับ
ครับ โอเคที่
แต่ถ้าเกิดว่าครับผม
ครับ ครับทีนี้มาถึงมาถึงเอ่อเรื่องที่เราจะคุยกันเป็นหลักวันนี้ก็คือเรื่องของการวิ่งนะตอนนี้
ครับ ครับ
สวนสวนก็ปิดแล้วนะ
ใช่แล้ว
เรา เราเราก็ควรจะ stay home ถูกไหมอยู่ซ้อมวิ่งอยู่บ้านมันก็จะมีคำถามว่า มันก็อาจจะเห็นบางคนวิ่ง วิ่งถนนวิ่งวิ่งอะไรอย่างเงี้ยวิ่งวิ่งรอบรอบสวน สวนสาธารณะหรือวิ่งฟุตบาทอะไรอย่างเงี้ยมันยังมีเห็นอยู่บ้าง
ครับ
หมอแอร์มีคำแนะนำยังไงกับกับกับนักวิ่ง
ครับผม
ช่วงนี้
ครับ ก็จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการวิ่งจริงๆนะครับสมมติสวนปิดใช่ไหมครับถ้าเราต้องการวิ่งจริงๆเนี่ยผมอยากให้คำนึงถึงสามอย่างนะครับถ้าจะไปวิ่งจริงๆนะครับอยากวิ่งจริงๆอยากวิ่ง outdoor จริงอันที่หนึ่งคือเราต้องเดินทางหรือเปล่าครับสมมุติว่าถ้าต้องเดินทางไปไกลๆขับรถไปนั่งรถไปอันนี้ถือว่าไม่ควรไปเพราะว่ามันมันไม่ใช่การ
อืม
เขาเรียกว่าทำตามที่รัฐบาลบอกที่ต้องการให้คนอยู่กับบ้านใช่ไหมครับอันนี้ออกจากบ้านโดยไม่จำเป็นนะครับ
ครับ ครับ
อันที่สองก็คือเราวิ่งแล้วเนี่ยเรายัง keep social distance ได้หรือเปล่านะครับคือวิ่งแล้วยัง
อืม
วิ่งไปเนี่ยไปเจอคนเยอะๆหรือเปล่าไปวิ่งรอบสวนเนี่ยโอ้โหคนวิ่งกันเยอะหรือเปล่านะครับหรือไปวิ่งตามถนนเนี่ยคนก็เยอะด้วยหรือเปล่าถ้ายังคนเยอะอยู่ก็ไม่ social distance ก็ไม่ควรวิ่งนะครับ
อืม
แล้วก็อันสุดท้ายคือถ้าเราวิ่งแล้วเนี่ยเอ่อมันทำให้คนเห็นเราวิ่งคนออกมาวิ่งตามในที่ที่เดียวกับเรานะครับเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆก็เป็นประเด็นได้เหมือนกันก็ทำให้การวิ่งเนี่ยมันมีโอกาส social distance หรือว่า physical distance เนี่ยลดน้อยลงนะครับก็ดูสามสามเรื่องเป็นหลักครับถ้าเกิดว่าเราวิ่งแล้วอันที่หนึ่งไม่ต้องเดินทางนะครับสมมติสมมติในกรณีในหมู่บ้านหรือว่าหน้าบ้านอันที่หนึ่งไม่ต้องเดินทาง
อื ม ครับ
อันที่สองหมู่บ้านคนก็ไม่เยอะแทบจะไม่มีคนเลยวิ่งทิ้งระยะกันได้นะครับอันที่สามเราวิ่งแล้วก็เราวิ่งของเราคนเดียวไม่ได้ไปกระตุ้นให้คนอื่นมาออกหรือว่าเพราะคงไม่มีใครสามารถมาออกหมู่บ้านเราได้เพราะเป็นพื้นที่ปิดผมว่าอันนี้ก็พิจารณาดูถ้าได้ทั้งสามข้อเนี่ยก็ยังพอน่าจะวิ่งได้ครับ
อืมอืม อืม เช่นเอ่อ บ้านอยู่หลังบ้านมีทุ่ง <laughs> วิ่งคนเดียวอยู่แล้ว
ครับใช่
อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็ไม่ใช่ประเด็นถูกไหมสมมติว่าหลังบ้านหลังบ้าน
ใช่ครับ ใช่ครับก็วิ่งไปเถอะ
เอ่อเป็น private เนาะ หรือหรือแม้กระทั่งเป็นหมู่บ้านในรอบหมู่บ้านแล้ว
ใช่ครับ
หมู่บ้านเราคนวิ่งน้อย อ๋อแล้วเราไม่ไปกระตุ้นให้เกิดการออกมาวิ่งที่หมู่บ้านเราเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ปิดอยู่แล้วถูกไหม
ครับผม
อันนี้ก็วิ่งได้อันนี้ก็วิ่งได้
ใช่ครับก็คนเท่าเดิมก็วิ่งได้ใช่ครับ
แต่ถ้าใครแบบว่า เอ่ออยู่ไม่มีพื้นที่ก็ควรที่จะวิ่งในห้องหรือวิ่งรอบๆบ้านตัวเอง
ใช่ครับ วิ่งลู่วิ่ง
วิ่งลู่วิ่ง
ใช่ครับวิ่งรอบบ้านวิ่งลู่วิ่งครับหรือวิ่งในห้องหรือว่าถ้าเกิดว่าวิ่งในห้องแล้วมัน
อืม
ลำบากมากใช้กล้ามเนื้อซ้ำๆจนปวดเมื่อยแล้วก็เล่นกีฬาอื่นฟิตเนส cross train burpee squat ไปก็ได้ครับได้ circuit training อะไรก็ได้ได้เหมือนกัน
มี challenge กันเยอะแยะเต็มเลยเนาะที่ที่ Facebook ว่าอะไรนะ
ใช่แล้ว
burpee squat อะไรอย่างเงี้ยเห็นเห็นหลายคนทำกัน
ครับผม
เนาะ
สนุกนะก็สนุกนะครับผมว่ามันสนุกมากเลยครับผมมันมากเลย
สนุกสนุก แล้วแล้วส่วนตัวหมอแอร์ซ้อมยังไงตอนนี้เห็นวิ่ง แถวหมู่บ้าน
ตอนนี้ ครับผมตอนนี้ก็ต้องบอกว่าผมตอนนี้จริงๆผมมีตารางซ้อมของผมจะจะซ้อมสิบกิโลเพื่อจะไปแข่งอีกสักสองเดือนให้ได้เวลาสี่สิบสองนาทีแต่คราวนี้ก็มันก็คงไม่มีงานแข่งแล้วล่ะครับช่วงนี้คงคงน่าจะเว้นไปยาวๆจากเดิมที่เราซ้อมเนี่ยครับเราซ้อมระยะทางหรือว่าเวลาเยอะขึ้นเนี่ยผมก็ลดระยะเวลาลงเลยนะครับกลายเป็นเราซ้อมหลักๆคือซ้อมเรื่องของตัว
ครับ
skill นะครับซ้อมเรื่องของการ drill นะครับซ้อมการเสริมสร้างกล้ามเนื้อพวก
อืม
strength ต่างๆซ้อม squat ซ้อม plank ซ้อม hamstring นะครับแล้วก็ซ้อมเรื่องของ stride เพื่อทำให้ก้าวเราได้ทำได้ดีขึ้นพูดง่ายๆคือกลับไปสู่สามัญอะ basic ของเราอะครับที่ที่เราปกติเราไม่ค่อยได้ซ้อมเพราะเราไปซ้อมวิ่งอย่างเดียวครับตอนนี้เรามีเวลาเวลาเยอะก็เอามาซ้อมพวกนี้มันก็ทำให้เราพัฒนา
อืมอืมอืมใช่ใช่ ใช่
basic ได้วิ่งได้ไกลขึ้นวิ่งได้ยาวขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะครับ
ก็เหมือนเป็นเอ่อโอกาสแห่งการปูพื้นฐาน
ใช่แล้วไม่ค่อยมีเวลานะส่วนใหญ่เราก็ใส่กันเลยไม่มีเวลา
อ่า
drill ไม่มีเวลามา stride หรือว่า strength ใช่ไหมครับก็ไปซ้อมเลยแต่คราวนี้เวลาเรามีแล้วส่วนระยะทางในการซ้อมเนี่ยจากเดิมที่ปกติซ้อมสิบโล
อืม
สิบเอ็ดโลสิบสองโลเราก็ลดแค่ประมาณห้าโลหกโลซ้อมประมาณครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีเนี่ยพอละจบละเลิกละครับ
ซึ่งก็เหมาะสมกับคำแนะนำที่พอดีกับที่เคยคุยกันไว้ว่าเอ่อวันหนึ่งห้ากิโลอะไรก็พอดีสำหรับร่างกายแล้วเนาะถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับเพื่อสุขภาพเลยอันนี้
เออ เพื่อสุขภาพ
สบายๆเลย
โอเคแล้วฝากสุดท้ายได้ข่าวว่าทำพอดแคสต์อ่า
อ่าใช่ครับ
ขายของขายของ
ก็ต้องบอกว่า พี่หนุ่มนี่เป็นแรงบันดาลใจนะครับบอกว่าโอ้มีพอดแคสต์ผมก็อยากลองลองทำบ้างแล้วก็เคยเคยคิดจะทำหลายรอบแล้วปรากฏว่าเราก็ไม่ได้ว่างสักทีคราวนี้ว่างแล้ว เพ <laughs> ราะอยู่บ้านใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ก็ผมก็ปรึกษาพี่หนุ่มหลายเรื่องครับเรื่องพอดแคสต์ต้องทำยังไงต้องใช้มายังไงเพราะว่า
อืม
เราไม่รู้เรื่องทางนี้เลยใช่ไหมครับก็เริ่มทำไปแล้วประมาณสามตอนนะครับชื่อ ชื่อเขาเรียกว่าพอดแคสต์ใช่ไหมชื่อพอดแคสต์ว่า Health Performance Team
อ๋อเป็นชื่อของที่หมอแอร์ทำกับฮอตใช่ไหม
น้องฮอตใช่ครับ
อ่า
ก็เนื้อหาก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายเรื่องของสุขภาพเรื่องของการซ้อมกีฬานะครับแล้วก็ช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดแล้วก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของโควิดว่าเราจะปรับตัวยังไงเราจะออกกำลังกายยังไงเพื่อลดการติดต่อแล้วก็เราใช้ชีวิตเรื่องของ New Normal ยังไงต่อไปนะครับก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับชื่อ Health Performance Team ครับ
ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับนักวิ่งแล้วก็คนทั่วไปด้วยเนาะสำหรับที่สนใจสุขภาพใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
โอเควันนี้เราเจอกันในจำนวนกี่ครั้งแล้วเนี่ยสี่ห้าครั้งแล้วในเวอร์ชั่นใหม่เวอร์ชั่นโควิด สิบเก้า
มันมีสถานการณ์อะไรเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่แล้ว
เป็น new normal หมายถึงว่าเราอาจจะต้องแบบรักษาระยะห่างแต่ว่าก็ยังคุยกันได้ใช้เทคโนโลยี
ใช่ครับ ใช่อีกอันนึงพี่หนุ่มรู้ยังครับว่าตอนนี้เมื่อก่อนเราบอกว่าวิ่งเนี่ยต้องทิ้งระยะประมาณสองเมตรใช่ไหมครับ
เออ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 
ตอนนี้มันก็จะมีข้อมูลออกมาใหม่อีกแล้วเป็นเขาเรียกเป็นการทำ simulation จำลองนะครับของสถาบันวิจัยอันนึงกลายเป็นจากเดิมเนี่ยที่เขาบอกวิ่งต้องทิ้งระยะสองเมตรตอนนี้ไม่ใช่ละ
ครับ ครับ
เขาบอกว่า เดินนะครับเดินในที่แจ้งใน outdoor มีลมเนี่ยครับทิ้งระยะห้าเมตรเลยนะครับเดิน
โอ้ห้าเมตรเลย
วิ่งหรือว่าปั่นจักรยานช้าๆสิบเมตร
โอ้ ก็
ปั่นจักรยานเร็วยี่สิบเมตรครับ
มันก็เหมือนกับวิ่งก็ไม่ไม่ควรเจอใครอะถ้างั้นอะถูกไหมเพราะว่ามันอืม
ใช่ครับก็คือ ต้องต้องไกลกันมากๆแล้วคราวนี้คือสิบเมตรนี่คือถือว่าไกลมากๆเพราะเขาเชื่อว่าเวลามีคนไอจามทีนึงเนี่ยถ้ามันมีลมพัดปลิวมาเนี่ยมันมีโอกาสถึงก่อนที่มันจะตกลงพื้นเนี่ยมันมีโอกาสถึงหน้าเราได้ครับ
ไกลมากๆอืม โอเควิ่งอยู่บ้านแล้วกัน
ก็ต้องดูไปเหมือนเป็นชุดข้อมูลใหม่เราก็ต้องดูไปว่ามีอะไรอัปเดตเรื่อยๆเรื่อยๆหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ต้องทิ้งระยะถ้าคุณจะไปวิ่งในหมู่บ้านเนี่ยต้องทิ้งระยะสิบเมตรแล้วนะเอาเพื่อความชัวร์ก่อนขอสิบเมตรแล้วกันเพราะตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลอื่นออกมานะครับก็สิบเมตรก่อน
อ่า โอเคสิบเมตรนะโอเควันนี้ขอบคุณหมอแอร์มากแล้วเดี๋ยวเราจะ เราคุยกันแบบเนี้ยเรื่อยๆเนาะอัปเดตถ้ามีอะไรใหม่ๆเนาะ
ได้ครับพี่หนุ่มครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ